นาวสบายใจแบบไม่ต้องแต่ง คบหากันมาอย่างยาวนานสำหรับคู่รักอย่างนิวและนาว ที่ทั้งคู่นั้นวางตัวดี ไม่เคยมีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต้องมีปัญหาเลย เนื่องจากใช้ความเข้าใจ และต่างฝ่ายก็คอยปรับตัวเข้าหากันตลอด ซึ่งระยะเวลาที่คบหากันนั้นทำให้บรรดาแฟนคลับ ต่างก็ลุ้นให้ถึงวันวิวาห์แล้ว เนื่องจากทุกอย่างดูพร้อมหมด และนิวเองก็เคยตอบคำถามเอาไว้ว่า เคย plan เอาไว้แล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนอย่างที่คิด ก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติ เมื่อก่อนก็อยากจะแต่งงานแล้วมีลูกด้วยกัน แต่พอเราโตขึ้น ก็ทำให้นึกอะไรหลายอย่าง ถ้ามีลูกก็ต้องพร้อมหลายๆด้าน เลยเปลี่ยนใจไม่อยากมีแล้ว ทางด้านของนาวเอง ก็ตอบว่าแฮปปี้ ถามหนูกี่ครั้งก็ตอบแบบเดิม ไม่อยากจะแต่งแล้วด้วยซ้ำ ไม่ได้รีบร้อนอะไรด้วย อยู่แบบนี้ก็ได้ พ่อกับแม่ก็รับรู้ หากว่าต้องจัดจริงๆ ก็คงจัดแบบเล็กๆก็พอ น่าจะยุคสมัยนี้แล้ว ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป การแต่งงานมันไม่ใช่จุดจบของความรัก อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เราอยู่กันมา แปด ปีก็โอเคดีทุกอย่าง เส้นทางความรักของเราเริ่มจากไม่ชอบหน้ากัน นิวนั้นสนิทกับแม่ของนาว เพราะมาที่กองด้วยบ่อยๆ มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเข้าทางแม่ล้วนๆเลย ชอบในตัวของนาวเพราะเป็นคนรักครอบครัว ตัวของผมเองก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยชอบเขาตรงนี้มาก ช่วงที่จีบกันแรกๆ ก็ไปทานข้าวคุณแม่ก็ไปด้วยกัน ทุกอย่างอยู่ในสายตาของแม่นาวหมด และแม้ว่าจะห่างกันเกือบ สิบสาม ปี แต่ทั้งสองคนก็เข้ากันได้ดีเป็นอย่างมาก และทำทุกอย่างให้ถูกต้องอยู่ในสายตาผู้ใหญ่เสมอ เรียกได้ว่าหากไม่แต่งแต่ผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านรับรู้และโอเค ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับความรักนั้น ไม่ได้จบตรงแต่งงาน แต่ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นต่างหาก ดีซะอีกถ้าเป็นการประหยัดต้นทุนเอา ใช้ต่อยอดทำอย่างอื่นก็ได้